วันนี้ตรงกับวันที่ 30 กันยายน 2567 พามาดูราคาพริกสด พริกเขียว พริกหยวก และหลายๆ พริกที่เราไม่ได้เอ่ย เริ่มต้นที่พริกแดงนะครับ โลละ 50 บาทครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นพริกต่างประเทศนะ แล้วมันจะมีพริกไทยด้วยท่านผู้ชม พริกไทยโลละ 55 บาทครับ โล 55 บาท แล้วก็พริกเขียว เขียวปนแดงนะ โล 50 บาท แล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงหรือเปล่า โลละ 100 ครับเนี่ย แล้วก็จะมีพริกหยวก พริกหนุ่มนะ พริกหนุ่ม 180 บาทครับ อันนี้เบอร์หยิกงอ 100 น่าจะ 5 โลมั้ง ไม่ 5 ก็ 3 นะ ผมไม่เคยชั่งนะท่านผู้ชม พริกหยวกก็ 50 บาท อันนี้จับดูน่าจะโลหนึ่งหรือเปล่า โลหนึ่งแหละ โลหนึ่ง 50 บาท แพงหรือถูก คอมเมนต์กันมาได้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็เบอร์แดงนะ 50 บาทเหมือนกัน แต่ชอบแดงชอบเขียวก็แล้วแต่ท่านเลย เอาไปทำกับข้าวอร่อยนะ อันนี้มีพริกเด็ดแล้วก็มีนะ พริกเด็ดแล้ว เราอยู่ที่ปทุมธานีนะท่านผู้ชม เวลาขณะนี้บ่าย 4 โมงกว่าแล้วจะ 5 โมงแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็มีถั่วด้วยนะครับ เขาขายถั่วด้วยเว้ย โล 40 บาท ถั่วนอนถั่วตั้งอะไรของเขาไม่รู้เนี่ย สดดีนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ